รอบปล่อย แก๊งซ่าประจำบ้านนะคะ เหมือนแบบ รอมานานแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อน เขาจะได้เล่นอยู่ข้างนอกตลอดเวลานะคะ แต่ว่าช่วงนี้มีเพื่อนใหม่มา รวมถึงว่าปรับพฤติกรรมหมู่นะคะ แล้วก็การอยู่ร่วมกันทั้งหมด ก็เลยต้องมีการแยกรอบกันนะคะ แล้วรวมถึงมีการรวมรอบให้ทุกตัวอยู่ด้วยกันด้วยค่ะ เอาเจอ เบสต้าเข้าไปในกรงของ เบสต้าเบนนี่ ถุงทอง เบลล่านะคะ สุขภาพแข็งแรงมากๆ สุขภาพจิตดีขั้นสุด แล้วก็ กินอาหารขับถ่ายปกติค่ะ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ค่ะ